สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่ R E อะไรสักอย่าง R O เกมที่ดีที่สุดในยุคกูจำชื่อไม่ได้แป๊บนึงเปิดโพยก่อนไอ้เหี้ยเกมชื่อว่า
กูว่าแล้ว
R.E.P.O ย่อมาจากเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับ ผู้สนับสนุนใจดี
พอโดนยัดเยียดมา
ผู้สนับสนุนใจดีหรือมึงเห็นชื่อข้างบนนั้นไหมมาโคโตะวาจานะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
ไม่ใช่ผู้สนับสนุนแต่ผมยัดเยียด
โดเนท ยัดเยียดความเป็นกูให้กับมันนะครับวันนี้เราอยู่กับ
ไอ้เกมนี้ขายไม่ได้เหรอวะ
ผมเอง50 billion เยนก็คือไอเฮียแบงค์นะครับ O K M N B H U 159น้องพี มาโคโต
มึงจะอ่านชื่อมันทำไมวะ
วาจา คือผู้สนับสนุนเรานะจ๊ะทีนี้ก็รู้แล้วว่าใครเป็นที่หนึ่งไอ้น้อง
ง่ายน้อง
เอ้ยอยากรู้เหรอว่าใครเป็นที่หนึ่ง
แล้วก็อีกคนหนึ่งที่สนับสนุนตัวเองนะครับ
แพ้
TONKUTSUZSIH ก็คือน้องต้นผู้สนับสนุนใจร้ายที่ไม่ดีที่สุดในยุคของเรา เซนเซอร์เดี๋ยวนี้เลยไอเกมนี่มันคือเกมอะไรนะน้องต้าอธิบายดิ น้องต้าอธิบายดิเฮียมึงพูดดิมึงพูดดิ
เกมนี้ เกมนี้ไม่มีอะไรมากเราก็แค่เข้าบ้านไปสักบ้านหนึ่งแล้วเราก็ไปขโมยของเกมนี้ไม่มีผี
จริงเหรอ
ครับแค่นี้แหละใช่
กูพูดก็ไม่เชื่ออะไรเป็นโกหกหลอกลวงไอ้เหี้ย
พร้อมไหม
อ๋อไอ้ต้นมัน setting ไม่เรียกทำไมมันไม่ออก
เลอะเทอะแค่ไม่พูดเฉย
โอเคเขาแล้วเฮ้ย
กดทีพิมพ์กดทีพิมพ์
ๆยังไม่ถึงเวลาที่ต้องพูดอย่างไงล่ะ
มึงเปลี่ยนสีดีเอ้ยเหมือนกัน
พร้อมยัง
โอ
โอเคมา let's go
้
ไอ้เหี้ยสิ
ผมจะเป็นน้าเขียวผมจะเป็นน้าเขียว
แน่
น้า
เป็นนัดเดียว
โอเค
เขียว
พร้อมนะ
น้าเขียว
พร้อมน้อง โอ้ยเฮียแม่งบ้านชนเลเวล1
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
บ้านเฮียอะไรวะ
เดี๋ยวแบงค์เดี๋ยวแบงค์
เอามาพวกคนมายืนเรียงกันดิตรงนี้คือใคร
ไอ้เหี้ยมันไปแล้วไอ้เหี้ยนั่นไอ้เหี้ยนั่นมันไปแล้ว
อะไร เฮ้ยมึงรีบไปไหน
ไปล่า ไปล่ามันกลับมา
อยู่นี่คนเองกลับมาก่อนไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละ
กลับมา กลับมา กลับมา
จับมันไว้จับมันไว้ไอ้จับมันไว้จับมันไว้
ช่วยด้วย
ไอ้สีแดงนี่
จับมันไว้
<laughs> สีแดงนี่คือน้องต้านะสีเขียวนี่คือน้องต้นสีดำนี่คือน้องพีแล้วตัวของผมเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับ
ใช่ใช่ ใช่พี่สีม่วง
ไอ้ระบบเฮียนี่คือระบบอะไรโอ๊ยเกมนี้ไม่มี
มึงนึกอ๋อ
เฮ้ย
jump scare ใช่ไหมพูดดีน้องต้า
ไม่มีไม่มีไม่มี
<laughs> กูไม่เชื่ออะไรทั้งนั้นเลยขี้โม้ไม่หมายเลย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูเอาพ่อมา
นี่ ไอ้ยี่ดีนะ
เฮ้ย
อาจารย์นำเลยอาจารย์นำมากดแท็บกดแท็บเพื่อดูแมปได้
กด tab เพื่อดู map ได้โอเค้กูเดินเลยล่ะ
ได
กูเดินเลยตากล้องต้องเดินก่อนตากล้องต้องเดินก่อนเสมอไอ้น้อง
นำเลยพี่นำเลยนำเลย
ไปแล้วละ แล้วขโมยของยังไงอ่ะ
ไปเข้าใครวะ
ไอ้พวกมึงอยู่ตรงนั้นแล้วพวกมึงไม่เดินมากับกูไอ้เหี้ยโคตรน่ารักเลยน้องเหี้ย
หลังเอ้ยใส่
อะไรวะ
ไม่มีแน่
ไอ้
ผมได้ของดี
เฮ้ยอะไรวะอะไรวะ
ไอ้ตัวนี้กดจมูกได้พี่อันนี้กดจมูกได้พี่ดูป่ะพี่ดูป่ะ
กดได้ขอกดได้ไอ้เหี้ยตารถ
แล้วกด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 เอ๊ะกดกด
อะไรวะ เว้ยไม่หลอก แล้วกูตายแล้วกูเกิดยังไงอ่ะ กูเกิดยังไงอ่ะ
พี่ถือไว้ด้วยพี่เดี๋ยวกูเอารถมาให้
ตาแม่งหลอกกูไอ้ กูขอสาบแช่งมึงไอ้เหี้ยน้องต้า กูไม่ได้เล่นไอ้เหี้ยอ้าว
เฮ้ยเฮียอะไรอะไปแล้ว
ไม่หลอกลวงกูไอ้เหี้ย กูขอสาบแช่งมึงไอ้เหี้ยน้องต้าตายซะ
กูเฮ้ยส่งตัวเหี้ยแล้วไปกูเนี่ย
กูกลายเป็นผีเลยไอ้ตัวโดนใบใดวะไอ้เหี้ย โอ้ยโอ้ย ไอ้เหี้ยมันอยู่นู่นได้ยินเสียงมันอะ
อ้าวน้องต้ายังรอดอยู่
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วมี 7,000แล้วอีกนิดนึง
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยกูเบื่อไป
อีกนิดนึง พี่หาก่อนหาก่อน3,000อีก3,000
โอ้ยกู
เฮ้ย
ไม่เป็นไรพี่
เบื่อ
อย่าละพี่เอารถ
เฮ้ยโนไอ้สัตว์โนไม่
หนีเอารถหนีเอารถหนีพี่เอารถหนี
เอ้ยดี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 
เฮ้ยที่มัน ต้องตายเดี๋ยววะตายดิเฮียมันหลอกลอกกูเฮีย
ไม่ตายหรอก damage น้อยตาย
เอาอยู่เบี่ยงลงไปข้างล่างแล้ว เกมแม่งโคตรเลวร้ายเลยว่ะเฮียหลอกกูมาตายเฮีย มันซื้อเกมมันแล้วก็หลอกกูมาตายเฮีย
โง่พี่
จะโดนพี่แบงค์ด่าละ
มันรู้ตัวไอ้เหี้ย
รู้ตัว
เว้ยไม่ ก่อนสาบแช่งมึงไอ้เหี้ยน้องต้า กูไม่ได้เล่นไอ้เหี้ย
เอาไว้
มัน รู้ตัวแล้วเหี้ย
ไอ้เหี้ยนี่มันรู้ตัว
โอ้ยกูเบื่อว่ามันรู้ตัวแล้วเหี้ยอะไรแบบ โอ้ย
เฮ้ยเรามันฆ่าผีได้ด้วยไม่ใช่เหรอ
ได้
คือพี่ได้
แต่เราไม่มีของค่ะ
มึงก็ซื้อกูกลับมาดิไอ้เหี้ย
นี่ไงก็นี่เอาของบนรถไง
ไม่พี่ออกมา ออกมา พี่ลอยอยู่ไหนโอ๊ย
ไอเนี่ยเราเกิดแล้วพี่
ฮะ
เราเกิดแล้ว
เราเกิดแล้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เรารวยขนาดนั้นเลยอ่ะ อ้าวกูกลับมาแล้วไอ้
สวัสดีจ้า